แอบปลื้มญาญ่าหัวอกผู้หญิงทั้งโลก ราชวังทองคำ เจ้าชายอับดุลมาทีน แต่เลิกใช้ชีวิตอยู่ในกรมทหารค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับอีกหนึ่งเรื่องราวเจ้าชายแห่งบรูไน พระโอรสองค์ที่สี่ในสมเด็จพระราชาธิบดีฮันยี ซึ่งเรื่องราวนี้นั้นนะคะ มีผู้คนติดตามอย่างมากค่ะ เพราะว่าเจ้าชายแห่งราชอาณาจักรบรูไนเข้ามากดติดตาม อินสตาแกรมญาญ่าค่ะ โอ้โห งานเนี่ยต้องบอกว่าผู้ชายระดับสูงเข้ามากดติดตามแบบเนี้ยไม่ธรรมดาเลย ญาญ่าเองได้ออกมาเปิดใจแล้วนะคะ ที่งาน Wedding Fair สองพันสิบแปด ค่ะ ณ ที่ศูนย์การค้าประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยญาญ่าเผยว่าเรื่องที่เจ้าชายนั้นมาติดตามรู้สึกเป็นเกียรติที่เจ้าชายมา follow ซึ่งญาญ่าคิดว่าเป็นเพราะเจ้าชายชอบสไตล์ของตน พร้อมกล่าวว่าติดตามเจ้าชายรู้ว่าเจ้าชายท่านนี้เนี่ยมีพี่ๆช่างหน้า ช่างผมตามกรี๊ดกันเยอะมาก แต่ท่านเนี่ยไม่น่าจะมากดไลค์ตนนะ น่าจะแค่ follow เฉยๆ ถามว่าเกรงไหมที่มีเจ้าชายติดตาม ต่อไปจะโพสต์อะไรก็อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ ก็ไม่ได้เกรงนะคะ เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราที่บอกเรื่องราวความเป็นเรา ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกเปิดเผยค่ะ